สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ Back Mountain Special Holiday นะคะ เช่นเคยค่ะ ก็พบกับพี่ดิวแล้วก็พี่ต่อเหมือนเดิมวันนี้เรามาอยู่ที่
สวนสัตว์ลพบุรี
สวนสัตว์ลพบุรี ก็ มันก็ต้องมีสัตว์อะเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่า มันจะมีสัตว์อะไรบ้าง เนาะ
มีเพื่อนพี่นิวอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ก็ดูแล้วน่าจะมีเพื่อนพี่ต่ออยู่เหมือนกัน โอเคไป
ไปค่ะ
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปก่อน
โอเค เมื่อกี้เข้าไป แล้วเราก็ไม่มีใครบอกว่าคือต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้วยใช่ไหมเราก็เลยต้องออกมาซื้อตั๋วก่อนใช่ปะ
ค่ะ
แล้วไม่ให้พี่ต่อไปซื้อ
พี่นิวดีกว่า
โทษฐานที่ไม่บอกเอาไปด้วยกัน ไปเลย พี่คะ เท่าไหร่อะคะถ้าคนละเท่าไหร่ คนละ30เอา
เรามา
สองคนก็พอตากล้องไม่ต้อง
อ้าว เขาด้วย
โอเค สามคนค่ะ หันไปดิ
อ้าวรายการมาแล้วเหรอ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ เราพาพี่นิวมาดู ลิงกัน พี่นิว
ฮะ
มาดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคะพี่นิว
ไม่รู้เขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อ๋อ น่าถาม
เมื่อกี้ผ่านมาป้ายเขาบอกมีอะไรนะผักอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มีผักบุ้งค่ะ
บุ้งป้าพี่ออมใช่ปะ
ใช่
เออแล้วมันไม่มีขายแล้วเราจะไปซื้อตรงไหนได้อะอยากอยู่ใกล้ชิดอะอยากเห็นตัวเป็นๆอะ
เราไปดูใกล้ๆกันไหม
ไป
ลองเดินไปดูกันไหม
ไปเออ รอตะกล้องด้วย
อุ้ยมันรอด้วยอ่ะ
มันรอที่ไหนล่ะ มันเป็นกวาง
โอ้โหตังก็ตังแต่ไม่ไปตัวเดียว
กินแบ่งกัน นี่ค่ะ เราจะให้มันกินแล้ว แต่เรายังไม่ให้มันกิน
สงสารมัน ให้มันกิน
<laughs> ไม่ชอบอ่ะ
ไปแกล้ง
อ่ะกินกินกิน
มัน
อ่ะกินแบ่งกันสิอย่าแย่งกันอ่ะ อ่ะ โอ้มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ ชะนีอ่ะ หัวอาหาร
โอ้มีแต่ตรงนู้นด้วยอ่ะ นู่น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 
ไหน เอ้า ไปหลบอะไรตรงนั้นน่ะ
เงียบ
ไอ้บ้า
นิ้วนี่ตัวนี้นี่
ก็ให้ตัวนั้นไปดิ
ไม่ให้
อร่อยไหมล่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะมาถ่ายภาพกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นการมาวัดความกล้าว่า พี่ต่อให้พี่ต่อดีกว่า
ฮะ
ในการว่าทำเพื่อรายการ จะไปสัมผัส
ใจแป๊บ
ว่ามันจะมีความรู้สึกยังไงเดี๋ยวลองให้พี่ต่อเอาเป็นคลิปเอางูคล้องคอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปถามพี่ต่อว่าจะรู้สึกยังไงโอเค
นิ้ว นะคะไปดิ
ยกให้ค่ะ
ใจไม่ได้
เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
ทำใจไม่ได้
มาจ่ายตังค์ให้
ยืนนิ่งๆหันหลังมา
เดี๋ยวพี่
หันหลังมาเลยครับไปยืนนิ่งๆ
เอาเร็วๆเพื่อ
ไป
ยืนนิ่ง
รายการเพื่อ
เร็วๆ
เพื่อรายการมาอะไรเพื่อตัวกูเอง
รายการ
เร็วก็รออยู่
ๆเลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
เห็นไหมเนี่ยกันเนี่ยก็ยืนเนี่ยคล้องไว้เฉยๆเนี่ย
ไม่ทำมึงโดนกูเตะแน่
พี่ไม่กลัว
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำใจแป๊บขอ3 วิพี่
หมดเวลาเร็ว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 
หันหลังไว้ แขนโอบไว้แขนโอบงู
ไม่ได้พี่
ถ้าไม่โอบงูมันจะเลื้อยไม่หยุด
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เออมาของ
ขอสัมภาษณ์พี่ต่อหน่อยนึงนะคะพี่ต่อรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึก กลัวมาก
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับงูเป็นสนิทกันหรือยัง สนิทกันหรือยัง
ถ่ายวิดีโอ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
บ้านไง
เอาอีกตัว
นี่เป็นเมียงูไปเลยค่ะ สวยมากแลดูสวย
นี่ต่อผู้รักโลก รักสัตว์
ปรบมือค่ะ
อยากเห็นจังเลยหน้าเบลอมาเลยตอนแรก
ตอนเราเดินไปดูกันเรื่อยๆดีกว่าค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ต่อ เป็นคล้ายๆซุ้ม ตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่านกแคสโซเวอรี่นะคะ
ชื่ออะไรนะพี่นิว
เห็นพี่ออมบอกว่านกตัวนี้ค่อนข้างจะมีนิสัยดุนิดนึง แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องส่งพี่ต่อลงไป
ไม่ต่อแล้วค่ะ
พี่ต่อ
ไม่เอาพี่ต่อแล้วนะคะ
รู้ว่ามันเป็นยังไง
เมื่อกี้พี่ต่อก็จะชี้ลาดอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่า มันจะมีลิงมีอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ ไปค่ะ
มานี่ค่ะมานี่ เฮ้ยจระเข้ กวนนะกวน
จระเข้ จระเข้ จระเข้
ใช่จระเข้
เฮ้ยเข้
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่ค่อยได้เห็นแล้วเด็ก ที่บ้านไม่มี
นี่ไงหน้าตาเหมือนคน
อันนี้เรามาถ่ายกันเล่นๆดีกว่า ว่าเนี่ยคืออะไร พี่ต่อคิดว่ามันคืออะไร
มันก็คง เป็นสัตว์อยู่ในสวนสัตว์นะคะพี่นิว แต่
พี่ต่อคิดว่ามันเป็นอะไร ให้ทาย
ไม่รู้
เดามาอันหนึ่งอ่ะไอ้บ่อเนี้ย
แต่คงไม่ใช่เหมือนพี่ต่อเจอเมื่อกี้ใช่ไหมนะ
คิดว่าเป็นอะไร พี่นิวคิดว่ามันเป็นปลาอะไรสักอย่าง
อืม
พี่ต่อคิดว่าเป็นอะไร
อ๋อพี่ต่อยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ให้ทายมาเลยเลย
ปลาก็เหมือนกับพี่นิวก็ได้ค่ะ
โอเค
ปลาค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าว่า
หน้ามันจะร้องไห้
พี่ต่อคิดว่ามันจะเป็นปลานะคะ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
มันปลาอะไรวะ
มันเป็นปลาจริงๆด้วย ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเห็นป้ายไอ้ตรงเนี้ยกลับหลังอยู่
อ๋อ
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่บ่อตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยนะคะ <laughs> มันมีอยู่สองตัว พี่ต่อมันมีอยู่สองตัว
จ้า
จะว่าไปหน้าเหมือนพี่ต่อเลยนะ
เหมือนตรงไหนอะพี่นิวหน้าพี่ต่อสวยก็ตั้งเยอะนะ
ใช่ไหมน่ะ เขาโครงก็ คล้ายๆอะไรเงี้ย ลงไปอยู่กับมันปะล่ะ บอกอยากเจอเพื่อนไม่ใช่หรอ
ไม่ดีอะ เดี๋ยวพี่ต่อส่งพี่นิวไปแล้วกัน
หุยจะไปแค่น้ำเค็มไปดูกันไหม เนี่ยใกล้ๆนี่เอง ไปดูจระเข้กันต่อดีกว่า เราก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆ แถวนี้ไม่มี มีแต่ในบ่ออุ้ย
นู่นไง
อุ้ย
โอ้โหโคตรยาว
ตัวยาวมากอ่ะ อุ้ยทำไมตัวมันยาวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ตัวนี้มันโคตรยาวอ่ะ ไอ้คู่มันอีก
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ตรงรูปปั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันดีกว่านะพี่ต่อ
เอาท่าที่แบบ
เป็นที่ระลึก
เอาท่าที่แปลกๆที่สุดนะคะ
ที่ระลึกเป็นที่ระลึกมา
ที่เราคิดมากกว่านี่
ตอนนี้เราก็ได้หยุดพักถ่ายรูปนะคะ เป็น
เป็นภาพ
ภาพวาดจาก แผนกศิลปกรรมวิทยาลัย
วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี
เทคนิคลพบุรีค่ะ เราก็เซลฟี่กันไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเห็นป้ายเป็นหมูป่าเลยเราไปดูต่อเรื่อยๆเลยค่ะไป
หมาปู
มีตัวเดียวอ่ะ นอนอยู่ด้วย มีแค่ตัวเดียวเองอ่ะ ดูแล้วน่าจะแก่แล้วเนี่ยเนาะ
นอนเนย
โอ้
โหเหม็นอะ
อุ้ยนี่มีอีกหลายตัวเลย
อ๋อ นั่นแม่มันอันนี้ลูกมัน
ไม่ไหวแล้วไปเถอะ
หมูบินได้
นกอะไรนกเงือก นกเงือกค่ะ
หมูสามชั้นเว้ย พี่ออม
เออหมูสามชั้น
นกพิราบคาปูชิโน่
คาปูชิน
ไม่ใช่พี่นิวอยากกินคาปูชิโน่
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนชื่อขอให้ฉันสังงั้นน่ะนะ
ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่กรงชะนีนะคะกรงนู้นนะคะกรงแรกจะเป็นข้างเทานะคะ ก็กรงนี้จะเป็นชะนีมือขาว ถ้าสังเกตตรงมือเนาะจะขาวแล้วก็กรงนี้จะเป็นชะนีแก้มขาว มันจะมีแก้มขาว ก็วันนี้นะคะเราก็ ถือว่าคุ้มเนาะพี่ต่อเนาะ
คุ้มมาก
ค่ะได้ถ่ายรูปประสาทแล้วก็พาทัวร์ติดจริงๆมันมีเยอะเนาะแต่ว่าเรายังเดินไม่ทั่วก็ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ
ใช่
แต่ก็ที่ประทับใจที่สุดในทริปนี้ก็คือ พี่ต่อดูมีความสุขมากที่ถ่ายรูปคู่กับงู
พี่นิวถามความรู้สึกพี่ต่อหรือยังคะ
หน้าตาแบบว่าดูแบบ มีความสุขอะอะไรเงี้ยแบบอิจฉาเห็นแล้วอิจฉาเนาะก็เวลาของเราก็ใกล้หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ด้วยเวลาที่จำกัดเนาะก็เลยพาเดินไม่ทั่วเลย ไปยัง
ก็ ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะสวนสัตว์ลพบุรีและเสื้อผ้าสวยๆนี่ สดๆร้อนๆนะคะ จากทีมงาน Back Mountain Special Holiday ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็สองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูครั้งหน้าว่าเราสองคนจะพาไปไหนจะทำอะไรยังไงก็ฝากติดตามรายการต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้
เราสองคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มารยาทไทยนะไหว้
ได้ไหม
รู้สึกยังไงคะ
ฮือ รู้สึกฮือ
เออ
เห็นยังอ่ะ โอ๊ยจะกระดี
ย้อยมันอยู่แถวคอนิวอะเดียว
จักรจี จักรจี
เนี่ย